มาเด้อผู้ใดสิไปนำใบเข่าใบเข่าไปแล้วขี่ไม้กวาดไปแล้ว
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
โอ้แม่มดมาแล้ว แม่มดขี่ไม้กวาดไปแล้วพุ่นไปแล้ว ไปแล้วจ้าขี่ไม้กวาดไปแล้ว โอ้ ผู้ใดบอกให้เอาทางนั้นขึ้นไปทางหน้าเออขี่ไม้กวาด มาเด้อผู้ใดสิไปนำใบเข่าใบเข่าไปแล้วขี่ไม้กวาดไปแล้ว เออ ไปเลย เหาะไปเลยไม่เข่าใบเข่าเหาะไปเลย ไปพักกันเหาะเลย การเหยียบไปอีกนะ เด็กหน่อยเอ้ยเด็กหน่อยขี้ดื้อ โตป่วนหน่อย จับ ไปเลย <laughs> ว่าราคาหนีไปไหม เอาเอาเอาขี่ไม่กวดใส่เกียร์ถอยเอา ไปเลยจวด จวดจวด โอ้โอ้ โอ้ จะทำยังไง อิหยัง สิเฮ็ดจั่งใด สิกวาดหรือสิขี่ ฮะ แม่มดหน่อยมาแล้วจ้า แม่มดหลอด อืม หืม ได้ไดเปลี่ยนทาง จะเอาไล่นั้นมาข้างหน้าเหรอ หรือยังไงอะไรยังไง จังใดเฮ็ดจังใดเอา ทำยังไงคะเอา มันก็หักตัว ดีดเอาหน้าเขา ใส่จักบาทเบิ่ง ดีดเลย ดีดเลยเขาดีดเลย มีการหันไปแนมอีก เอาคือว่าตามมาวะว่าสิว่าติเนาะ เอา ลง เออนั่นน่ะเออนั่นน่ะเออนั่นน่ะขั้นเขียวเว้ย เออ เคลียร์ค่อยๆพอสิปากมีสีได้ล่ะ เนาะเขา อืมอืมอืม อ่ะสาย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 เออ อ่ะสาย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  เออนี่ <laughs> มีการดึงออกมาเตียเจ็บทิ่มอีก อืม นั่นนั่น ดึงออกคาบหัวเลย คาบหัวเลย แปลงร่างก็จำได้คือเก่า เนาะเขา จำกินเอา อืมนี่ปะปะเออกอดข้อกันไป กอดข้อกันไป ตาเหลือก เตรียมตัวจะขึ้นขี่แล้ว เตรียมตัว เตรียมตัวแล้ว ฮึบ ฮึบ ไอ้ นี่ หาโอกาสดีมานานแล้วหาจังหวะมานานแล้ว แพนด้าบอกเล่นอีหยังกันวะงง กอดบ่หุ่มแล้วเด้อผู้เดียว ต้องมากอดสองคนจังสิหุ่ม วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี เข้าวิ่งหนีเลย ไม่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 ให้ขี่ไม่ไม่ไม่ <laughs> เดินหนีแล้ว
หนีไปไหน
ไปแล้วบ่ให้ขี่ไว้ บัดเวลาเจ้าของละขี่เขาได้ เดินอ้อมโลกแล้วไปเลยไปเข้าจวดเลย จวดเลยไปเข้าจวดเลย หลอดน้อย มีการเบรกอีก
เอออย่าทิ้งกัน ไปภาพน้ำ
ไปไปออกไปอาบน้ำไป ไปอาบน้ำเด้อ ไป ไปแต่แม่แม่ไปละพุ่น เล่นเสืออยู่บ่ยอมไป เออ นั่น เออ เข้าไปแล้วไปเข้า เฮ้ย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  เย้ แสบจริงๆ ไปแล้วไปแล้ว ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยผุนไปหาพี่ปีแล้ว
น้ำปีก้อนได้ผ้ากลับบ้าน
เด็กน้อยอยากลงน้ำน้ำบ่มีน้ำบ่ได้ล้างอ่าง โอ้ย น้ำสกปรกลูกลงบ่ได้ลงบ่ได้ อ่างบ่ทันได้ล้าง ตาลึตนเทน้ำบ่ได้ล้างอ่างมีแต่ใบไม้เต็มอยู่นั่น ลูกหวกลูกขี้กันขากเต็มอยู่ นาลิตนเทเด็กน้อยเอ้ยเขาบ่ทันได้ล้างอ่าง เดินอ้อมสระ เดินอ้อมสระ หาที่ลง <laughs> ไปลักบักม่วงซะล่ะ อย่าไปลักบักม่วงแม่เด้อ <laughs> เย็นดีปะอยู่ใต้ห่มบักม่วง เฮ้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  เฮ้ อยากลง ลงล่ะ หุยจอบลงหุยหุย หุย อุ้ยอุ้ย จะทำยังไงดีนะ จะทำยังไงดีนะ <laughs> เอาเลยเอาเลยไป ไปเลย มันลงบ่ได้ดอกน้ำมันขุ่น น้ำมันได้ล้างอ่าง ผุ่นไปอาบสายยางน้ำพอผุ่นไป ไปอะหาพี่ปีแล้ว หาพี่ปีแล้ว อาบน้ำท่านได้เปียกตูดเลยนอนเหรอ พุ่นอู้นอนให้อาบน้ำอย่างดี <laughs> โอ้เขาเหยียบเอาหัว <laughs> นอนดินดาวดาวนอนดินดาวดาว ตูดบ่เปียก อือ ตูดบ่เปียก พี่เพิ่น ห่วงน้อง พูดอะพูดอะเบิ่งเพิ่นจับมือหน่อยน้อง อะลุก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 เออ บ่ลุกพี่ปีสินอนเอาได้ พี่ปีสิอุ้มลุกขึ้นได้ แม่ก็อาบน้ำวนไป ส่วนลูกก็เล่นไป เย็นสบาย เอออาบไผอาบมันแม่ตายอาบเองใหญ่แล้ว ส่วนพี่กับน้องพ่ออาบให้ บุ้ยเสียงใบเก่าแหม
ข้าวหลามลิดข้าวหลาม
กะล้ำกะล้ำออกฤทธิ์ ไปแล้วไปถูเสาแล้ว คิดว่าแม่จะพาไปเที่ยวบ่ฮะ อาบน้ำเสร็จก็เข้าบ้านนะ เอ้าไปแล้วไปแล้วสิไปใส่ สิไปใส่อาบแล้วละตีนั่น คือสิหนีสิไปใส่เนาะ มาแล้วมาแล้วจะไปหาปลากล้วยอีกแล้วเออเอามองเคยไป อืม เอา ไปแล้วพี่น้อง หยุด ว่าลักกี้ยังยานเนาะ <laughs> แล้วสิมาเล่นยังหลุมเขาหวิ มองเขานอนแหม หยุด ไปเลยเข้าบ้านเลย ไปเลย เข้าไปเลย เข้าไปเลย ลีลา ลีลาอีก ลีลาอีก เข้าบ้านก่อนละเด้อ เข้าบ้านก่อนแม่แล้ว แม่ไปกินไผ่อยู่ งั้น